เคยเนี่ยคอนราและคอนเอนาโนเคยเนี่ย โอ้ยตัวเสียบเตียว จันเด้งจะไปเธอแบบนะ
เอ๊ะทำไมเขาเอาบิลมาทิ้งถังขยะ
ไหนไหนแบบไหนเนาะลองอายุเอา
แบบไหนเนาะ
เอาเอาขึ้น
ฮะ
เอาขึ้นไหนแบบไหนไหนลองขึ้นมาดิ เอามาเอามา เห็นไหม
เออนี่นี่นี่อันนี้มันเคียมแต่ไอ้ของนั้นมันไม่เคียม เล็กจีอย่างนั้นโยโยหมดเลยจีจอจีจอเจ
อันนี้
เดี๋ยวก็ไปลง เวียนโอยเต แต่เครื่องจะได้เช็คเครื่องไว้ละเงี้ยฮะ ปกติไอ้เครื่องมันตู้เครื่องถูกตายด้วย
อ่าอันนี้ไม่ใช่บิลค่าน้ำใช่ไหมเอ้ยค่าไฟใช่ไหม
ไอ้
มันไม่ใช่บิลค่าไฟดิยาย เรื่องนี้เองไม่กระตุ้ยแหละ
อันนี้คำตาเอลก็จะไปรู้นี่เห็นมันเดินทำเมื่อกี้ คนปล้องแม่ง นี่ยายนั่นก็เอาไปทิ้งเมื่อกี้นี่ อุ้ยแต่อ่านไม่ออกฮะตาหนู <laughs> อภิชาตินี่นะอันนี้ของตูถูกแล้ว
เกรงกลัว
ป้า ป้าแปลกใจนะกลัวว่า เป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าได้ยินเขาพูดบ่อยๆข่าวบ่อยๆหลอกลวงกัน
คอ หลอกลวง ใช่ไหม
จ้า ป้าก็แก่แล้วก็กลัวเนาะก็เลยปรึกษา
นักข่าว
นักข่าว
ให้มาช่วยดู
ให้มาช่วยดูว่ามันกรณีแบบนี้เคยมีไหม
มีรายชื่อ
มีรายชื่ออยู่ในใบนี้ไหม
สง
เรียก
สงสัยไหม แล้วสงสัยไหม
สงสัยว่าทำไมเขามาทำอย่างนี้ไม่เคยมี
สงสัยไหม
จ้ะสงสัย สงสัยอ่ะ
ตั้งตั้ง อายุขนาดนี้ยังเคยบินไฟเคยเป็นแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ปกติจะอยู่ตรงไหน
ก็เสียบอยู่ข้างบ้านเนาะเขามาใส่ให้
ในกล่องนะ
จ้ากล่อง
อันนี้แปลก
จ้านี่แปลกมากเลย
บินทิ้งถังขยะ
จ้าบินทิ้งถังขยะแล้วก็จะค่ำด้วยนะ ห้าโมงครึ่ง
ใช่เวลาทำการ
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่เวลาทำงานของการไฟฟ้า เจ้าหน้าที่ไฟน่ะเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ถ่ายรูปเสาไฟฟ้า
ยิงไหมยิงยิง
ยิงมาทิ้งที่ถังขยะ
ยิงอะไรยิงบินนะ
ทิ้งบินที่ถังขยะยะป้าก็เลยแปลกใจขึ้น เดินไปดูก็เห็นเยอะแยะเลยแปลกใจมาก
ปกติเขาเขาเก็บไว้ที่ไหนยิงเสร็จ
จ้ะปกติเขาก็มีที่ ติดไว้ที่ข้างบ้านก็ไม่เห็นเขามาติดเนาะก็ยืนดูเขาก็เดินไปเดินมาสองเสา